สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับต้น HONDA BigWing เชียงใหม่นะครับวันนี้ผมพาน้องใหม่มาออกทริป
สวัสดีครับบอลครับผม
ปรับ พูดง่ายๆมาปรับทัศนคติ
วันนี้ไปไหนพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปสดนะ
<laughs> ขับไปเรื่อยๆบอลวันนี้บอลมากับรถอะไรอ่ะ
วันนี้มากับ CB 650R ครับผม
ส่วนผมเป็น CBR นะครับ ก็จะสอนการปรับ ท่าทางการขับขี่ของน้องไปด้วยแล้วก็พามาเที่ยวเชียงใหม่ด้วยเป็นคนที่ไหนนะเราอ่ะ
คนลำปางครับผม
อ๋อเป็นคนลำปาง ลำปางไหนวะ
ลำปางหนาวมากครับผม
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันแล้วครับยังไงเดี๋ยวติดตาม รับชม ตลอดช่วงทางด้วย ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับครึ่งทางหรอ
น่าจะใช่นะครับ
ไม่ครึ่งมั้ง <laughs> ยังไม่ถึงครึ่งมั้งเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ก็ เป็นเส้นทางที่ อุปสรรคเยอะมาก
เยอะมากครับผม
เป็นไงบ้างครับทางดีๆ
ระเบิด ระเบิดเต็ม
ทางดีๆ ไม่มากัน ดู
ดูได้จากยาง
เหยียบกับระเบิดเต็มๆอันนี้ก็โดนขยะหน้า
อันนี้ยังพอโดน
ครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้
การเทโค้งการกดเบรกเมื่อกี้ผมเห็นคุณ เท้าแบะนะ
ครับผม
จริงๆเวลาขับขี่ต้องเก็บเท้านะครับ
ครับผม
เท้าซ้ายขวา ซ้าย ซ้ายเนาะฝั่งซ้ายเหยียบที่
ใช้
เกียร์
คันเกียร์
ครับส่วนขวาเหยียบ ที่เบรกไว้
ครับผม
ส่วนมือเมื่อกี้เห็นอยู่มือ จับคลัตช์ไว้ตลอด แนะนำให้จับแฮนด์ไว้ตลอดครับเวลาเปลี่ยนเกียร์เสร็จให้มาอยู่ในท่าปกติคือจับแฮนด์
ครับผม
ปรับใหม่ปรับใหม่ เมื่อกี้กดโค้งกดตามกันมา
โค้ง เสียวเสียว
กดเบรกเฉยเลย <laughs> เนี่ยแหละเอามาเชือด <laughs> ครับเดี๋ยว
<chuckles> โอเคครับ
ยังไงไปกันต่อนะครับเดี๋ยวจุดหมายปลายทางก็เมื่อกี้ลองคุยกันดูว่าน่าจะจบที่ อะไรนะ
สะพานขาว
สะพานขาว สะพานทาชมพู
ครับผม
ครับเดี๋ยวไปต่อครับผมโอเคครับ แล้วนะครับตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับที่สะพานขาวทาชมพู
ครับผม
มาในสภาพอิดโรยครับ <laughs> ง่วงมากครับตอนนี้
เหนื่อย <chuckles>
เป็นไงบ้างครับน้องใหม่
สนุกดีครับผม
สนุกดี
เข้าโค้งมันมาก
เฮ้เข้าโค้งเบรกตลอด <laughs> มันมาก
<chuckles>
<laughs> เป็นไงบ้างครับที่เทคนิคที่ผมบอกเมื่อกี้เป็นไง
ดีขึ้นครับผมการขับขี่ก็ เขาเรียกว่าไงมันขับขี่ได้ง่ายขึ้น
คล่องตัวขึ้นใช่ไหมเวลาพอเท้าไปอยู่บนเบรกเวลาเราจะเบรกเราไม่ต้องยกเท้ามา
คล่องตัวขึ้นใช่ ครับผม
เราจะเหยียบ เท้าอยู่บนเบรกอยู่แล้ว
อยู่ พร้อม standby ในการเบรกตลอดเวลาประมาณนี้ ครับผม
ตอนนี้ผมก็มี ใบประกาศนียบัตรให้ครับ
โอเคครับผมจบทริปแล้วต้องมีใบประกาศแล้วฮะ <chuckles>
อะไรไม่รู้นะครับ <laughs> เปิดดูเอง เปิดดู เอาไว้ไปติด ฝาผนังห้อง
โอ้โฮสุดยอดมากครับ <chuckles>
ว่า ได้มาถึงตามได้มาตามเส้นทางมาถึงจุดหมายจริง
อา <chuckles> อันนี้คือ map ที่เราวางไว้ <chuckles> โอเค
แล้วมาตรงแมปไหม
ไม่ตรง <chuckles> โอเค
สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวไปไหนกันต่อก็ไปทานข้าวครับ ตอนนี้หิวมากง่วงมากเหนื่อยมากครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็จะมีแค่นี้นะครับยังไงคลิปหน้าคลิปต่อๆไปก็ติดตามรับชม
ก็น่า <chuckles>
กันในYouTube Facebook แล้วก็นะติดตามกันนะครับแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ